หายใจไว้ขาตรง ขาตรงดูกระจกขาตรง หายใจเข้าออก5 4 3 2 1จากนั้นปล่อยขาไปทางด้านหลัง เอาปลายเท้าติดพื้นทางด้านหลัง ติดพื้นได้แล้วเอากดฝ่ามือ
ฮะ
ให้ติดพื้น หายใจเข้าออกนับ5เอาปลายเท้าวางลาบไปกับพื้น 4 3 2 1จากนั้นงอเข่าเข้าหาใบหน้า
กูเสียสมาธิหมด
เอามือกอดกันไว้ที่หัวเข่า
เอามือไปก่อนสิ
หายใจเข้าออกนับ 5
มองอยู่
เออนั่นแหละ
4 3 2 1จากนั้นเอามือจับที่ปลายเท้า
โอ้ยโดน
แยกขาให้กว้าง
อุตส่าห์เดี๋ยวกันลงก่อน
โอ้โห
แยกขาให้กว้าง
โอ้โห โอ้
หายใจเข้าออกนับ 5
อันนี้ต้องยิงแล้ว
4 3
เดี๋ยว โอ้ยคอ
2
โอ้ย
1
โอ้ย
จากนั้นค่อยๆประคองขากลับลงมา
โอ้ยทางนี้แจ๋วนะ
กดให้ถึงพื้น
โอ้
เอาลงมาไหมล่ะ
มันไม่ขึ้นไป
4 แยกขากว้าง
เดี๋ยว โอ้
ยืดคอไปยาวๆ
อีก
กว้างอีก
มาแล้ว
อ่ะ5 4
แจ๋ว
แจ๋ว 3 2 1 จากนั้นปล่อยขาลง
ตลกอ่ะ โอ้ยก็ตลกอ่ะ
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จากนั้นนอนฟั่ม เปลี่ยนเป็นนอนฟั่มมั่ง ยืดแขนไปทางด้านหน้า เอาหน้าผากแตะพื้นไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จากนั้นหายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้น ยกลำตัวขึ้น ยกลำตัวขึ้น เอามือกดฝ่ามือซ้ายไว้นะ หายใจออกเตะขาขวาขึ้น เตะขาซ้ายตาม หายใจเข้าออกนับ5ขาตึง 4 ยกลำตัวขึ้นสูง 3 2 1 หายใจออกปล่อยลง เอาหน้าผากแตะพื้น
อันนี้ถ้าลงมานี่หว่า
ท่าซูเปอร์แมน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จากนั้นหายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้น ยกลำตัวขึ้นมา เราเอามือขวากดเพื่อยกลำตัวเราขึ้น พอหายใจออกเราเตะขาซ้ายขึ้น ขาขวาตาม พยายามขาตึงทั้งสองข้าง หายใจเข้าออกนับ5 4ใช้หน้าท้องดันขึ้นมา 3 2 1จากนั้นเอาหน้าผากติดพื้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆจากนั้นหายใจเข้าลากแขนขวาขึ้นแขนซ้ายตามยกลำตัวขึ้น หายใจออกยกขาขวาขาซ้ายตามเก่งหายใจเข้าออกนับ5สูงสูง4 3 2 1จากนั้น เอาหน้าผากแตะพื้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ